ก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่องมาทุกวันรวยทุกวันโชว์สกิลทำปลาขั้นเทพนะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนแล่ปลาช่อนนะครับผม เอามีดเนี่ยงัดเข้าที่ใต้คาง แบบผมนะดู แล้วก็ อย่างนี้ เอามีดดันแล้วก็งัดใต้คางเฉือนลงไป ให้มันถึงตรงคอก็ เอามีดตัดอย่างนี้นะ มันก็ได้แบบนี้ โอเคนั้นดูตามคลิปเลยนะ ผมจะทำไปต่อเนื่องเลยนะ ระวังเข้ามือด้วยนะ ที่ต้องตัดหัวแบบนี้ก็เพราะว่าน้ำหนักจะได้ไม่ยุบเยอะเพราะมันจะเหลือคางปลาช่อนด้วย ถ้าตัดแบบนี้ เนื้อใต้คางมันจะเหลือเยอะ เวลาทำหลายกิโลก็เห็นปะ มันก็ช่วยได้เวลาแม่ค้าเขาต้อง ตัดหัวแบบนี้นะ เนื้อใต้คางมันจะไม่เหลือ แต่ถ้าเราไปทำกินเองเราทำแบบนี้ก็ได้หัวได้ต้มยำได้ แต่อันนี้แม่ค้าทำขายมันก็จะไม่เหลือเนื้อตรงนี้แต่จะเหลือเนื้อตรงแก้ม ก็ไปต้มยำได้เหมือนกัน หรือว่าขายถูก ปลาช่อนที่มาทำเค็มก็เป็นปลาช่อนนานะครับ ไซส์ประมาณ3ตัวโล2ตัวโลกำลังดีครับผม ผมว่า3ตัวโลกำลังกินนะ อร่อย ตากแดดเดียว อันนี้ลูกค้าก็สั่งไว้นะครับ20โล ให้แล่แบบว่าเลาะหัวใต้คาง ส่วนไส้มันก็ไปแกงอ่อมได้อร่อย
โอ้ ป้า
เรียบร้อยแล้วจ้าของป้าปลาช่อน7 โลเขาสั่ง6หรือ7ผมจำผมทำไป7แล้วอะ
ไม่เป็นไร
7 โล ปลาช่อน7 โลคิดป้าโล125พอ7คูณ125ปลาช่อน875เขาหมอสั่งมา10 ตัวนะ10 ตัวมัน4 โลพอดีวันนี้ตัวใหญ่400ทำเรียบร้อยแล้ว 1,275ครับ
วันนี้ป้ามา9532
แล้วก็นะ9532รถจอดที่ไหนป้า
รถจอดขาเข้าอ่ะซ้ายมืออ่ะเลนซ้าย
ตลาดเราเนี่ยนะ
เออ
9532ขาเข้าซ้ายมือนะ
เออ
โอเควันนี้ไปไหนมาครับธุระเหรอ
คือวันนี้วันหยุด
อ๋อวันหยุด
สั่งเอาเห็น เราก็ไม่ค่อยจะอยู่
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวผมให้ลูกน้องไปส่งให้เลย 1,275ครับ
ก็เลยให้ร้านเมื่อกี้มาสั่ง
อ๋อ ดีแล้วผมจะได้ทำทันนั้น
ไม่งั้นมันถูก
ใช่1,275 1,300 1,400 1,500 2,000โอเคแล้วมา2,000นะครับ1,200 1,275 1,225นะ 1,200เอาใหม่คิดใหม่1,200อะไรผมลืมแล้ว <laughs> 7 โลคูณ125 875บวก400 1,275โอเค 1,345ครับ ด้านส่งปลาเจ๊เลยปลาเร็ว โอเคไปต่อเลยนะครับ ขาเข้ากลาง
ซ้าย
9532
ขาเข้าซ้าย
ซ้ายติดตึกเลย
9532รถเก๋งสีดำ
รถเก๋งสีดำกะถุงเดียว
ไม่ใช่นั่นเมื่อวานแล้วนะ
9532เขาเปลี่ยนคันใหม่มา เรียบร้อยนะ20 โล ต่อไปจะมาแล่ดูนะครับ ก็ผมถนัดซ้ายนะ แต่ว่าเขียนหนังสือมือขวาได้ เมื่อก่อนนี้ถนัดซ้ายหมดเลย แต่ว่าตอนไปเรียนคุณครูบังคับให้เขียนขวาก็เลยถนัดขวา ส่วนมีดก็ทำมือขวาได้นะ แต่ว่าไม่ถนัดเท่าไหร่ แล่อะไรทำไม่ค่อยได้ แต่ว่าสับปลาเนี่ยทำได้ แต่ถ้ามือซ้ายจะถนัดกว่าครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ วิธีการแล่เห็นไหมครับ คีบหลัง เราไม่ต้องเอาคีบออกนะ เพราะมันจะยุบ แม่ค้าเขาไปทำเค็มเขาไม่ต้องเอาคีบออก มันจะยุบเยอะ ก็แล่ให้เข้าติดกระดูกที่สุด แล่เข้าติดกระดูกที่สุด เดี๋ยวดูนะ ส่วนพุงมันก็ออกครับ พุงมันเอาออกไว้ขายได้นะ เอาดีออกแล้วก็ขายได้ โล100ก็ได้ แล้วแต่เราจะขายเลย อันนี้มันไม่มีท้องไง มันก็เลยขายถูก ถ้าเป็นพุงติดท้องก็โลละ180แต่อันนี้ไส้มันอย่างเดียวโล100ครับ ก็ออกมาจะเป็นสภาพนี้นะ เนื้อเหลืองสวย แร่ที่ดีต้องไม่มีเนื้อติดก้างนี่นะ ต้องดูให้ดีนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยนะครับ ทำแบบต่อเนื่องเลยนะผมชื่อออฟนะครับ ก็ขายอยู่ตลาดสำโรง ขายมาตั้งแต่อายุ15นะ ก็ตอนนี้ก็อายุ30แล้วนะครับผม มีคมมาก ฮะ มีแค่นี้นะโบ จนหมอเหลือเมื่อวาน อะไรจ๊ะ อันนั้นโล40 บาทจ้ะ โอเคแป๊บนึงนะ โล35 52เอา50 บาทไป เดินเอ็งตักปลาดุกมาเลยปลาช่อนพี่ได้แล้ว ต่อนะครับ เช้าเลยหน่อย มีดต้องคมมากนะครับ วันนี้ก็ไม่ควงให้ดูนะอันตราย เป็นไงพลาด <laughs> ไอทีแก้เขิน ก็ขอฝากคลิปไว้แค่นี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากติดตามช่องมาทุกวันรวยทุกวันโชว์สกิลทำปลาขั้นเทพด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไปตากแดดเดียวนะ อร่อยแน่นอนรับรอง